คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ตะกรุดพระเจ้า5พระองค์นะครับ ที่ผมเคยประสบมากับตัวเองนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ผมได้ไปช่วยรุ่นพี่นะครับ ย้ายบ้านนะครับ ย้ายบ้าน ตอนแรกเขาเช่าบ้านอยู่นะครับ ทีนี้เขามาตั้งตัวได้นะครับ คนมาจากต่างจังหวัดนะครับ มา ทำมาหากินในเมืองนะครับ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ทำงานเก็บเงินนะครับ จนได้ เงินจำนวนหนึ่งนะครับ ไปซื้อบ้านอยู่ แล้วก็พร้อมที่ดินนะครับ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมก็ได้ไปย้ายของนะครับ ช่วยเขาเพื่อที่จะได้ไปขึ้นบ้านใหม่นะครับ หรือว่าไปอยู่ในที่ที่ใหม่นะครับ ตอนที่ย้ายของก็ไม่มีอะไรก็เก็บของอะไรย้ายของกันปกติทั่วไปนะครับ เหมือนคนทั่วไปเลยนะครับ จะมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับ ที่ผมเหลือบไปเห็นนะครับคนเหยียบย่ำแผ่นทองนะครับ เป็นแผ่นทองนะครับ แผ่นหนึ่งนะครับ ประมาณแผ่นเท่าประมาณ3 นิ้วนะครับ3 นิ้วนะครับ ด้วยความที่ผมนะครับ ไม่อยากจะให้ใครไปเดินเหยียบย่ำนะครับ ผมก็เลยหยิบขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมาแล้วก็ดูนะครับ ผมก็รู้เลยนะครับ ว่ายันในตะกรุดนั้นนะครับ ในแผ่นทองนั้นที่เขาเขียนไว้นะครับ หรือว่าที่จานไว้ เป็นยันพระเจ้า5พระองค์นะครับ ด้วยความที่ผมเป็นเด็กวัดนะครับ ผมก็ นับถือนะครับ ยันนั้นจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าได้เป็นยันไปแล้วนะครับ ได้เขียนเป็นยันจานเป็นยันไปแล้วนะ ผมก็ไม่อยากจะให้ใครไปเหยียบย่ำหรือตกอยู่ที่พื้นที่ต่ำนะครับ นั่นความรู้สึกนึกคิดของผมนะครับ ก็หยิบมานะครับ ก็ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ในกระเป๋าตังค์ก่อนนะครับ ก็ผมก็ลืมนะครับ ก็จะลืมเลยใส่จนลืมเลยก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ห้อยพระห้อยอะไรนะครับ ก็คือว่ายังไม่มีพระห้อยนะครับ ตอนนั้น ผมก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นของผมปกตินะครับ ตอนนั้นยังประมาณอายุ10กว่าได้ประมาณนะ10กว่า ยังไม่ถึง20ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติทั่วไปนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ไปเที่ยวร้านอาหารนะครับ ไปเรียนร้านอาหารร้านข้าวต้มอะไรพวกนี้นะครับไปกินเหล้ากันนะครับ กับเพื่อนนะครับ ทีนี้ก็กินเหล้านะครับ ผมก็เมานะครับ เป็นคนคออ่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งหัดกินเหล้าด้วยนะครับ กินนะครับ จนเมาแล้วก็หลับนะครับ หลับคาโต๊ะเลยแล้วก็เพื่อนก็นั่งกินกันต่อนะครับ ทีนี้ตอนที่ผมหลับไปนะครับ มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าโต๊ะข้างๆนะครับ มีปัญหานะครับ ก็เลยเกิดการชกต่อยกันนะครับ มีเรื่องกันในร้านอาหารนะครับ ทีนี้มันตะลุมบอลกันไปตะลุมบอลกันมายังไงไม่รู้นะครับ คือว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือว่าคู่อรินั่นคือมีคนที่เยอะกว่านะครับ เขาประมาณ7เราไป5นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ มันได้จังหวะยังไงนึกยังไงไม่รู้นะครับ ผมที่นอนอยู่นะครับ ก็ ถูกมันเอาขวด ไฮเนเก้นนะครับขวดเบียร์ในไฮเนเก้นตี นะครับ แล้วก็เอาขวดน้ำตาสิงนะครับ ขวดเปลี่ยนขวดใหญ่นะครับ ตีนะครับ2ขวดนะครับ ตีเข้าที่กระบาลเลยนะครับ จังหวะนั้นนะครับเพื่อนเข้าไปช่วยไม่ทันนะครับก็ ทีนี้ตำรวจนะครับมานะครับตำรวจมาผมก็เมามากนะครับก็ยังไม่ได้สติเลยนะครับแต่เพื่อนมาเล่าให้ฟังทีหลังว่าตอนที่เขาตีหัวผมนะครับผมลุกขึ้นมานั่งแล้วก็สลัดหัวนะครับเพื่อให้เอาขวดแก้วนั้นออกจากหัวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมคงอาจจะเป็นปวดหัวหรือว่ามึนๆนะครับที่ว่าเขามาตีนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มาระงับเหตุนะครับแล้วก็พากันไปที่โรงพักนะครับทีนี้ก็ส่งตัวผมไปที่โรงพยาบาลอำเภออุทัยนะครับเพราะว่าอยู่ตรงที่เกิดเหตุนั้นมันอยู่ในอำเภออุทัยนะครับเขตการปกครองของสภ.อำเภออุทัยนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจากนั้นตำรวจก็ให้ผมไปที่โรงพยาบาลอุทัยนะครับหมอก็ไปช่วยกันหาบาดแผลนะครับเพื่อที่จะเอามาประสานเกี่ยวกับรูปคดีนะครับ ปกติกลับกลายเป็นว่านะครับโดนตีขนาดนั้นนะครับมันจะต้องแตกนะครับ หมอเขามาช่วยกันหาบาดแผลนะครับ ทั้งสองคนนะครับเขาหายังไงก็หาไม่เจอหาทั่วหัวของผมนะครับก็หาไม่เจอนะครับ เขาก็ เขียนนะครับใบรับรองแพทย์ ตามนั้นนะครับเท่าที่เห็นเท่าที่มีนะครับเพื่อที่จะให้ผมเอานำใบรับรองแพทย์นี้ไปส่งให้กับตำรวจนะครับเพื่อที่จะไปประกอบกับรูปคดีนะครับสรุปแล้วก็คือว่าหัวผมมันไม่แตกนะครับซึ่งเป็นอะไรที่งงมากนะครับ มันไม่มีรอยเลือดรอยแผลแล้วก็รอยฟกช้ำก็ไม่มีนะครับแต่ มีแต่รอยเศษขวดเศษแก้วเต็มหัวผมหมดเลยนะครับหมอก็ไปช่วยเอาหนีบออกคีบออกนะครับ นั่นแหละครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับแล้วก็พอมาวันหนึ่งนะผมก็มาย้อนนึกคิดนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันโดนขวดตีขนาดนั้นทำไมมันไม่แตกนะครับ ผมก็เลยมาสำรวจตัวเองนะครับว่าในตัวเองมีพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางอะไรหรือเปล่านะครับ จนผมมาลื้อดูนะครับมาเห็นตะกรุดแผ่นนั้นแหละครับที่ผมไปช่วยเขาย้ายบ้านนะครับ ผมก็ จะเหตุบังเอิญหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็คิดว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นนะครับตะกรุดของ ที่ผมเก็บได้นะครับตะกรุดยันพระเจ้า5พระองค์นะครับ ปัจจุบันนี้ตะกรุดนั้นไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับไม่ต้องมาลองยิงกับผมนะก็คือว่าตะกรุดนั้นไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับจะเหตุบังเอิญหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คือว่าถ้าคนมันโดนตีขนาดนั้นปกติแล้วตามธรรมชาติมันจะต้องโดนตีแล้วก็ต้องหัวแตกใช่ไหมครับแต่นี่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนับว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่ผมไปประสบพบเจอมาด้วยตัวเองนะครับ ครับก็ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับหากสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีแล้วไซนะครับก็ขอให้ สุขสมหวังทุกๆประการนะครับขอบคุณมากครับพบกันในคลิปต่อไป